ใบตาลทองสุขมาสานเป็นปลาค่ะ แล้วเรามาทามาแต่งสี มาเติมสีสันให้สวยงาม นี่จะเป็นสีทองเด้อค่ะ ลายดอกไม้ โทนสีขาวแต่งขอบด้วยสีเขียว อันนี้จะเป็นสีเงิน สีเงินเป็นดอกไม้ใบไม้สีชมพูแล้วก็สีดำสลับกันค่ะ ปลาตาเพิ่นจะเป็นสีดำ ตรงกลางสีดำ ตรงขอบจะเป็นสีเขียวเด้อค่ะ ให้มองสวยงามค่ะ อันนี้คือสีเงินกับสีทอง เดี๋ยวให้ชมสีหน้าค่ะ สีหน้าก็เป็นจะเป็นสีพื้น สีพื้นของใบตาลทองสุขให้เป็นสีหน้าค่ะ จะเป็นสามกษัตริย์ที่สวยงาม เงินทองนาคค่ะ หรือเงินนาคทองกะแล้วแต่เราจะเรียกสามกษัตริย์ ทองสุขทำเป็นพวงกุญแจด้วยค่ะนี่ เป็นพวงกุญแจที่สวยงามทำข้างล่างก่อนจ้ายังไม่ทำที่แขวนพวงกุญแจ ข้างล่างสุดเราจะใส่ลูกกระดิ่งนี่ค่ะ จะมีลูกกระดิ่งด้วยค่ะ ลูกกระดิ่งดังเบาๆ แล้วก็ดอกพิกุล ดอกพิกุลทองคือเงินทองดอกรักก็คือความรักความห่วงใยค่ะ ส่วนเจ้าป่าก็คือความภาคเพียรขยันหมั่นเพียรหาเงินหาทองเข้าบ้านค่ะ เป็นพวงกุญแจเสริมมงคลค่ะ เป็นปลาบ้านทองสุขค่ะเลี้ยงง่ายบ่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่ต้องให้อาหาร ถ้าใครพกพาก็คือเสริมมงคลเสริมทรัพย์เสริมโชคลาภให้ตัวเราค่ะเนาะ เป็นปลาสานจากใบตาล ที่ทองสุขเอาใบตาลมาจากสารคามค่ะ มาออกแบบเป็นพวงกุญแจ อันนี้เป็นชิ้นงานคือพวงกุญแจเด้อค่ะ พวงกุญแจเงินนาคทองค่ะ จะแต่ละชิ้นงานข้างบนยังบ่ทันได้ใส่เด้อค่ะ บางตัวเรายังใส่รายละเอียดยังไม่เสร็จ เราเอามาให้ชมภาพรวมค่ะ ภาพรวมเนาะ ภาพรวมหลายๆสี หลายๆสี หลายๆลายค่ะ จะเป็นลายดอกไม้บ้าง ลายผลไม้ สีสันสวยงาม หรือสีสดใส สีหวาน สีทึบก็อยู่ที่คนชอบเนาะค่ะ ทองสุขจะทำหลายแบบ แบบเหลี่ยม แบบลาย แบบกลม แบบผลไม้ลูกเล็กๆ ผลไม้ลูกใหญ่ๆ เราก็จะทำ ก็จะออกแบบชิ้นงานใหม่ๆให้ชมไปเรื่อยๆค่ะ พัฒนาความสวยความงาม อยากให้เห็น อยากให้หลายๆคนเห็นสิ่งสวยๆงามๆของคนอีสานบ้านเรา ซึ่งเอาใบตาลมาทำ อันนี้เน้นงานใบตาลค่ะเนาะ อันจะเป็นไม้ไผ่อีกอันนึง อันนี้จะเป็นใบตาลล้วนค่ะ ทองสุขก็จะเอาวัสดุในหมู่บ้านเรา แล้วก็คืออันใหม่ก็คือเป็นดอกรัก ลูกปัด ดอกพิกุลนี่ค่ะ ลูกกระดิ่ง มาเสริมใส่กัน มาเติม มาแต่ง มาสร้างให้สวยงามค่ะเนาะ มาออกแบบต่อภูมิปัญญาที่พ่อเรา ที่พ่อเฮาหรือบรรพบุรุษเนาะที่เพิ่นเอาใบตาลมาใช้ประโยชน์ได้มากมายหลายอย่างค่ะ สมัยก่อนสร้างบ้านสร้างเรือน แอ้มบ้านแอ้มเรือนหลายคนที่ทำแต่บ้านทองสุขคือได้ใช้แบบนี้เราก็เล่าตามความเป็นจริงว่าเขาได้ใช้ใบตาลทำแล้วมายุคต่อมาเพิ่นก็มาทำหมวกทำหมวกใบตาลประมาณนี้ค่ะ แล้วคนทุกวันนี้ก็จะมาออกแบบเป็นของโชว์ของฝาก จัดตกแต่งซุ้มต่างๆ มุมถ่ายรูปนำร้านคาเฟ่ประมาณนั้นค่ะ อันนี้ทองสุขทำเป็นพวงกุญแจ เป็นของฝากเป็นของขวัญปีใหม่ที่สวยงาม อีกชิ้นงานหนึ่งค่ะ เงินนาคทองสามกษัตริย์ที่สวยๆงามๆ สีทอง สีเงิน สีนาค ก็เป็นสีพื้นๆของใบตาลค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ทองสุขขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มาทักทายทุกคน คือมีน้ำใจที่มา เหมือนการอนุรักษ์ค่ะ ทุกคนคืออนุรักษ์ที่มาชมชิ้นงานทองสุขคือเป็นการอนุรักษ์ของคนอีสานบ้านเฮาค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ก็จะขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า